สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวครับการ์ดในอีเวนต์นี้ก็แล้วกันเนาะซึ่งเป็นการ์ดที่มีชื่อว่า ชิเอลครับ เดี๋ยวเราลองมาดู skill ความสามารถของการ์ดใบนี้กันก่อนครับ skill ความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับก็คือ เมื่อเริ่ม turn แต่ละ turn ครับ รับเครื่องมือก่อสร้างครับแล้วก็เมื่อทอยเต๋าครับโอกาส 60% ครับอันนี้ผมอัพยังไม่เต็มครับถ้าผมอัพเต็มครับ มันก็จะเป็นน่าจะประมาณ 60% แหละแล้วก็เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติด้วยเครื่องมือก่อสร้างเท่านั้นนะครับเราถึงจะติดตั้งด่านตรวจพื้นที่ที่เลือกครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องมือก่อสร้างก่อนครับเครื่องมือก่อสร้างคืออะไรก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันที่ไม่ใช่แลนด์มาร์คหรือพื้นที่ว่างครับ ใช้เครื่องมือก่อสร้างเพื่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติครับสามารถมีเครื่องมือก่อสร้างได้สูงสุด1ชิ้นเท่านั้นนะครับก็คือ เมื่อเราไปตก พื้นที่ของเราครับที่ยังไม่ใช่แลนด์มาร์คครับหรือว่าเราไปตกพื้นที่ว่างครับเมื่อเรามีเครื่องมือก่อสร้างอยู่บนหัวครับ เราก็จะได้แลนด์มาร์ค 100% เลยนะถ้าเราทอยไปตกตรงนั้นนะครับ และก็ครับ หลังจากสร้างแลนด์มาร์คเสร็จปุ๊บ เครื่องมือก่อสร้างที่อยู่บนหัวเรามันก็จะหายไปครับ เราสามารถรับเพิ่มได้ครับใน ก็ต่อเมื่อเราทอยเบิ้ลเท่านั้นครับเห็นไหมเขาบอกว่าเมื่อเราทอยเบิ้ลครับโอกาส 60% เลยนะที่จะรับเพิ่มครับรับเครื่องมือก่อสร้างเพิ่มครับเพราะฉะนั้นครับการ์ดใบนี้เราต้อง พยายามเบิ้ลบ่อยๆครับเบิ้ลบ่อยๆยิ่งเบิ้ลยิ่งได้เปรียบครับ ต่อมา เรามาดู skill ต่อมาครับก็คือเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยอัตโนมัติด้วยเครื่องมือก่อสร้างเท่านั้นครับเราถึงจะติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือก ก็คือ เราต้องก่อสร้างแลนด์มาร์คด้วยเครื่องมือก่อสร้างเท่านั้นนะครับ ด้วยเครื่องมือก่อสร้างเท่านั้นถ้าก่อสร้างในกรณีอื่นแบบว่าเราไปตกที่แลนด์มาร์คของตัวเองเฉยๆ หรือว่าเราไป สร้างเมืองจาก3หลังให้เป็นแลนด์มาร์คอันนั้นมันจะไม่ก่อสร้างพื้นที่ด่านตรวจนะครับ มันจะสร้างให้ก็ต่อเมื่อ เราสร้างแลนด์มาร์คด้วยเครื่องมือก่อสร้างเท่านั้นนะครับ ตามนี้เลยเนาะ และก็ครับเพิ่มโอกาสทอยลูกเต๋าครับ3ทอยเบิ้ลครับทอยเบิ้ล 33% นะครับ แล้วก็ใน1 turn เมื่อเราเบิ้ลครบ3ครั้งโอกาส 85% ครับ ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการทันทีภายในแผนที่เลยเราจะสามารถเลือกไปในพื้นที่ไหนก็ได้ครับภายในแผนที่ ถ้าเราเบิ้ลครบ3ครั้งครับโอกาสตั้ง 85% เลยนะ ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ โอเคเนาะ เซตที่ผมจัดมาในวันนี้ครับ ก็จะเป็น หมวกกำแพงเหล็กครับสำหรับหลุมดำครับเผื่อเราไปเจอ ชิเอลด้วยกันครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ อันนี้ผมจัดเซตแบบนี้ในกรณีที่ไม่มี buff นะครับในกรณีที่ ไม่มี buff เพราะว่า buff ของตัวนี้น่าจะเป็น หลุมดำใช่ไหม น่าจะใช่แหละหลุมดำ แล้วก็เพิ่มเมืองแพงๆเข้าไปครับ ก็คือหมีเจ้าของอาคารหรูหราครับมีเจ้าของอาคารหรูหราถ้าใครมีก้อนคูณ4ครับทำลายเมืองก็ใส่เข้ามาได้เหมือนกันนะครับหรือว่าใครไม่ชอบใส่โดรนครับ อยากให้เมืองแพงจู่ใจไปเลยครับใส่ก้อนคูณ4ทำลายเมืองแล้วก็ให้ใส่ หมีมาด้วยโอ้โหแม่งจุกเลยบอกเลย โดนเป็นบีแน่นอน โอเคเนาะ นี่คือเซต ที่ในกรณีที่ buff หมดครับ ที่ไม่มี buff นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นในเกมแรกเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับการ์ดชิเอลครับไหนๆก็ปิดมันมาแล้วเราก็จะไปเล่นให้มันคุ้มค่าครับกับเพชรที่เราเสียไปตั้งเยอะนะครับ โอเค เราก็จะไปเล่นในแผนที่อารีนาก็แล้วกันเนาะ ตัวโหดแบบนี้ครับต้องไปเล่นในด่านโหดๆนะครับ เราจะไม่ไปเล่นใน ด่าน ที่เมืองถูกๆครับ อ้าวเจอกับชิเอลด้วยครับดีนะที่ใส่สลับหลุมดำมาครับ ถ้าสลับหลุมดำไม่ออกก็เรียบร้อยเหมือนกันครับบอกเลยเขาพกอะไรมาโอ้โหมีดักด้วยครับไม่ธรรมดานะนี่ เบิ้ล10ไปครับโอเค เขามีสลับหลุมไหมไม่มีสลับหลุมครับโอเคเราก็จะได้เปรียบเขาครับวางจุด stop ไว้ตรงนี้ เบิ้ล2ครับได้ไหม โอ้โหเบิ้ล4ว่ะ เห็นไหมเมื่อเราทอยเบิ้ลครับเราสังเกตดูมันจะมีเครื่องมือก่อสร้างที่อยู่บนหัวเราครับ ปั๊บโอกาส 85% ครับเลือกย้ายไปยัง พื้นที่ไหนก็ได้ภายในแผนที่ครับปั๊บโอเค เราจะ วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะเผื่อเขา โอ้โหลืมไปว่า อ้าวทอย12ไม่ได้วะ รอดไปครับแบบนี้ เขาอัพเต็มหรือยัง อัพยังไม่เต็มเหมือนกันครับเขาน่าจะเก็บ buff ไว้ใช้ครับคนนี้สลับหลุมครับต้องออกแล้วล่ะจังหวะนี้ โอเคครับสลับหลุมออกครับ นี่คือเซตที่แก้ทางชิเอลครับต้องใส่ สลับหลุมดำเข้ามาครับ ใส่สลับหลุมดำเข้ามา ถ้าใครไม่อยากใส่สลับหลุมให้ใส่ โกลโลมุดหลุมมาก็ได้ครับ ตอนนี้เครื่องมือก่อสร้างเขาไม่ออกครับเขาเบิ้ลมา ตอนนี้เครื่องมือก่อสร้างเขาไม่ออกครับเราไม่ต้องกังวลใจ ยังไงครับชิเอล เขามีสลับหลุมไหมวะผมก็ลืมเหมือนกันแต่ว่าเขามีเจ็ตครับ เขายังรอดอยู่เขามีเจ็ต12ครับเห็นไหมทุกๆการเริ่ม turn ของเราเราก็จะสร้างเครื่องมือก่อสร้างขึ้นอยู่บนหัวเราครับปุ๊บเมื่อเราก่อสร้างเสร็จครับ เครื่องมือก่อสร้างที่อยู่บนหัวเราก็จะหายไปครับ ถ้าเราอยากได้มันเพิ่มมาอีก เราก็พยายามทอยเบิ้ลอีกครับโอกาสตั้ง 60% เลยนะ ที่มันจะมีเครื่องมือก่อสร้างมาให้ ปั๊บเรียบร้อยครับ 660% โดนตัดการ์ดเข้าไป จะอยู่หรือจะไปจังหวะนี้โอ้โหยังกู้สู้ครับ เมื่อกี้เจ็ตเขาไม่ออกครับ โดนคูณ2เข้าไปอยู่บนหัวครับ ครั้งต่อไปบอกเลยว่าเมืองแพงแน่นอนครับ สลับลุมให้สลับลุม ตานี้ผมน่าจะโดนนั่นแหละครับเพราะว่าเขามีเนื้อมะนาครับไว้ดัก ทอย4ไปครับ โอเคขอให้อย่าดักครับอย่าดักอย่าดัก โอ้โห 14M ครับเบาๆเอาไป เหมือนเขาดักตัวเองอะ ยังไงครับ โอเค ถ้าเราไปตกแลนด์มาร์คของเราครับด่านตรวจมันจะไม่ออกครับ เราต้องพยายามทอย3ครับ3ได้หรือเปล่าครับโอ้โหไม่ทอย5ว่ะ ตัวนี้มันก็แพ้ซ้ายดักเหมือนกันนะนี่ ตัวนี้แพ้ซ้ายดักว่ะ ตอนนี้เขาได้รับเครื่องมือก่อสร้างแล้วนะครับ เขาก็ได้แลนด์มาร์คไปเป็นที่เรียบร้อยครับเขาจะวางที่ไหนก็มาดูกันครับแต่ว่าหลุมดำเขาไม่ออกนะจังหวะนี้เขาน่าจะทอย5มาดักผมหรือเปล่าครับ นั่นไงว่าแล้ว ไม่เป็นไรครับเราต้องพยายามเบิ้ลให้บ่อยๆครับ เบิ้ลให้บ่อยๆครับโอเค โอเคอันนี้ไม่ออก อ้าวไม่ต้องมาโกรธครับไม่ต้องมาโกรธ โอ้โหหลุมดำไม่ออกครับ ขอทอย10ไปก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้ถ้ามีรูปปัจจัยอยู่บนหัวครับเราก็จะได้แลนด์มาร์ค 100% เลยนะ ปึ๊บเรียบร้อยครับมานี่มานี่ โดนขังฟองเข้าไปจังหวะนี้ ปาบเรียบร้อยครับ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังรอดอยู่ เอาไม่ให้ดับครับไม่ให้ดับ8ครับ โอ้โหแม่งไม่อันนี้เลย โอเค วางไว้ ตรง วางไหนดีวะ วางไว้นี่ก่อนก็ได้ โอเค น่าจะไม่รอดแล้วแหละครับดูจากลักษณะแล้วครับตัวนี้ ปาบเข้าไปโอ้โหไม่เป็นไร โอ้โหก็ยังได้โจมตีว่ะ มันก็ยังเหนียวเหมือนกันนะตัวนี้12เข้าไปครับโอเคตานี้ไม่รอดแน่นอนบอกเลย ขอทอยไปที่ตอนนี้เรามีรูปประแจอยู่บนหัวอยู่นะครับ6 7ครับ โอเค มาลงตรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อยครับบอกเลยว่าไม่รอดครับตานี้ เปิ้ล2อีกทีครับ 85% ครับวับไปยังพื้นที่อ้าวไม่ออกเลย12อีกที โอเค เดี๋ยวเราจะไปสร้างเมืองคู่ครับตอนนี้รูปปัจเจไม่อยู่บนหัวครับไม่เป็นไรเราจะไม่ได้แลนนะถ้าไม่มีรูปปัจเจอยู่บนหัว โอเคตอนนี้เมืองน่าจะแพงพอสมควรแล้วแหละครับไม่รอดบอกเลยว่าไม่รอด คูณ2อยู่บนหัวด้วยครับโอ้โหแพงคูณ16เข้าไป ป้าบเรียบร้อยครับโดน 761M บอกเลยว่าใครไม่ได้ใส่พกหลุม พกมุ่นหลุมมาหรือว่าสลับหลุมดำมาโดนแน่นอนครับ หรือว่าถ้าเราไปเจอกับตัวอะไรวะมีเมียนครับเราไปเจอกับมีเมียนแบบว่าเขาใช้ skill ในการ warp บ่อยๆครับแบบนี้ก็ไม่ดีต่อเรานะครับ ก็อาจจะจบวิกเราได้หรือว่าอาจจะล้มเราได้นะครับ อ้าวเดี๋ยวทำไมมันเด้งออก โอเคเนาะไม่ได้ ผมไม่ได้ใส่กันวิกมาคงจะไม่ต้องใส่หรอกเนาะคงจะใช้เซตเดิมครับไม่เป็นไรเผื่อเจอที่เอลอีกครับ ตานี้เจอชิเอลอีกหรือเปล่าครับถ้าชิเอลไม่พกสลับลุ่มมาบอกเลยว่าเรียบร้อยครับเสร็จผมแน่นอน โอ้โหเจอกับนิโคครับอ้าวเจอกับนิโคมี buff หรือเปล่าถ้าเขามี buff เขาอาจจะรอดได้นะ เขามี buff นะครับตัวนี้โอ้โหมีทั้งกล่องบิน มีทั้ง buff ที่ตกเมืองฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ warp ไปยังพื้นที่ของตัวเองด้วยตัวนี้12เข้าไปครับเบิ้ลบ่อยๆนะครับพยายามทอยเบิ้ลบ่อยๆไม่ต้องกลัวติดคุกครับ ว่าโอกาสมันก็ค่อนข้างสูงอยู่ ตรงนี้ครับหลุมดำออกไหมโอเคหลุมดำไม่ออก พยายามทอยเบิ้ลบ่อยๆครับเบิ้ลบ่อยๆ โอ้โหถ้าเราทอยไม่เบิ้ลครับมันจะไม่ได้แลนนะตัวนี้ มันจะไม่ได้รับเครื่องมือก่อสร้างถ้าเราทอยไม่เบิ้ล ดีนะที่เขา ทอย ไม่ได้กด ตอนซื้อคู่ขี้มาครับตอนเริ่มเกม ถอย10ไปครับเบิ้ล10ไปโอเค โอ้โห แล้วก็หลุมดำผมทำไมไม่ออกล่ะจังหวะนี้12เข้าไปครับเบิ้ล เห็นไหม ปึ๊บโอเคตอนนี้เราได้รับเครื่องมือก่อสร้างมาแล้วครับ มาตรงนี้ครับมาตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าเขามี buff ของเขาครับ buff ในการ ตกเมืองฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ warp ไปยังพื้นที่ของตัวเองครับอันนี้อันตรายอยู่นะ buff เขา skill โล่ของนิโคครับไม่สามารถ กันดักได้นะครับไม่สามารถกัน ป้าย stop ของนี่ไม่สามารถกันป้าย stop ของชิเอลได้นะ เขาไปลงทำไมวะตรงนั้น เขาน่าจะไปลงที่แบตเตอรี่นะถ้าเป็นผมผมลงที่แบตเตอรี่แน่นอน ตอนนี้ค่าผ่านทางค่าซื้อต่อค่าใช้จ่ายของเขาแพงมากครับ
มาฉันแล้ว
ขอทอยเปิ้ล10ไปครับ ไม่เป็นไรครับในกรณีที่เรามีประแจอยู่บนหัวครับเราก็จะได้แลนด์มาร์ค 100% เลยนะแบบนี้ โอเคเราก็จะมาดักเขาตรงนี้เลยครับ ยังไง ลงจากเครื่องหรือเปล่าเรียบร้อยครับแบบนี้ ป้าบเข้าไป 200% โดนตัดการ์ดครับ ล้มไหม
ยอด
โอ้โหเรียบร้อยครับไม่รอดสักราย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ถ้าผมอัพ buff เต็มนี่บอกเลยว่าเราสามารถใส่จี้เพิ่มขึ้นมาได้1จี้เลยนะถ้าอัพ buff เต็มอันนี้ผม จะ เล่นในกรณีที่ buff หมดก็แล้วกันนะครับว่ามันจะเล่นยังไงมันจะสามารถจะเซตได้ยังไงถ้า buff หมดนะครับ
มาดูกันว่า
<laughs> เจอกับ
ได้เล่นก่อน
เดวิลซินครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย ต้อนรับ
มีสลับหลุมมาหรือเปล่าหรือว่ามีมุดหลุมหรือเปล่า ไม่มีด้วยครับบอกเลยว่าเสร็จเราแน่นอน12ไปครับโอเค
Double 12
ลงมาตรงนี้
เศษที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ตรงนี้ดีกว่าครับแล้วก็วาง stop ไว้ตรงนี้
ตาฉันแล้ว
โอ้โหถ้าเราทอยไม่เบิ้ลนะครับถ้าเราทอยไม่เบิ้ลมันจะไม่ได้ แลนครับมันจะไม่ได้รับเครื่องมือก่อสร้างนะอย่าลืม สำหรับใครที่เล่นชิเอลครับพยายามทอยเบิ้ลครับเบิ้ลให้หนักๆหน่วงๆไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่เบิ้ลครับเพราะว่าเรามี skill ความสามารถที่2ของมันครับก็คือเพิ่มโอกาสทอยเบิ้ล 33% เลยนะ สูงน่าจะสูงที่สุดในเซิร์ฟเลยแหละตอนนี้เบิ้ล 33% เล่นลายเขาน่าจะเล่นลายแรกหรือเปล่านะ
Double 6
อ้าวติดคุกครับแบบนี้อ้าวลงไปทำไม ลงไปทำไมครับ โดนครับ 200% ไม่ใช่200ตอนนี้ มีอยู่2เมืองน่าจะคูณ 80% นะ ล้มไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ล้มด้วยครับแล้วก็โดนเมืองแพงเข้าไปอีก1 step
Double 4ตาฉันแล้ว
ตอนนี้เรามีประแจอยู่บนหัวนะครับ
Double 12
แล้วก็โอ้โหไม่ออกเลย วางไว้ตรงนี้ดีกว่าครับแล้วก็เบิ้ล2อีกที รับประแจไหม
2
โอเค
ที่เป้าหมาย
โอ้โหประแจไม่ออกครับ ขอมาตรงนี้ดีกว่าครับตอนนี้ประแจไม่ออกเนาะ เราก็จะไปช้อนลุ่มดำเขานะครับ
กรุณา
ตรงนี้
ที่จะย้าย
โอเคมาเมืองแพงเลย ผมยิ่งชอบครับยิ่งชอบเลยพวกที่ไม่ใส่ มุดหลุมหรือว่าไม่ใส่สลับหลุมมา ป้าบเรียบร้อยครับโดนไป100กว่า M
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อีกสักหนึ่งเกมเนาะเกมสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ โหดอยู่นะการ์ดใบนี้แต่ว่าถ้าเราเอาไปเล่นเดี่ยว4ครับหรือว่า ไปเล่นที่ฝ่ายตรงข้ามใช้โดนก๊อปปี้มาครับสมมุติว่าเมืองตันครับ
ได้เล่นก่อน
ถ้าเมืองตันในกรณีนี้บอกเลยว่าชิเอลเล่นลำบากครับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อยู่ยากนะถ้าเมืองตัน อ้าวเจอกับตัวใหม่ด้วยครับไม่ใช่ตัวใหม่ครับเป็นตัวใหม่จากอีเวนท์ที่แล้วนะครับไม่ใช่อีเวนต์นี้12ครับได้ไหมโอเค10ก็ไม่เป็นไร ตัวนี้เราประมาทไม่ได้นะตัวนี้
แลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ต้น2ครับโอเค
Double 2
ตอนนี้เรามีเครื่องมือก่อสร้างอยู่บนหัวครับเราก็จะมาลงตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีมุดหลุมมาไหมลืมดูโอ้โหเขามีมุดหลุมมาครับจังหวะนี้โอ้โหโดนนะครับ ไม่เป็นไรครับเผื่อมุดหลุมเขาไม่ออก
ตาฉันแล้ว
เปิ้ล2อีกทีครับ เครื่องมือก่อสร้างมาไหมโอเคตอนนี้เครื่องมือก่อสร้างมาครับ เราก็จะมาตรงนี้ก็แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ตรงนี้แล้วก็วางจุด stop ไว้ตรงนี้นะครับโอเค อ้าวลงไปทำไมครับแบบนี้ ป้าบเข้าไปครับ 120% ดีนะไม่โดนตัดการ์ดนะ เราต้องลุ้นให้ land เขาไม่ออกครับถ้า land เขาออกเขาอาจจะวางหลุมดำไว้ได้ครับ อ้าวแบบนี้โดนครับถ้าเขา เลือกที่ติดคุกนะ โอเค เรียบร้อยครับไม่รอดสักราย ดีนะที่ land เขาไม่ออกถ้า land เขาออกเนี่ยเขาอาจจะ วางหลุมดำไว้ที่จุด stop ครับหรือว่า เมื่อกี้ถ้าเขาทอยเบิ้ลครบ3ครั้งเขาน่าจะลุ้นติดคุกครับแล้วก็มุดหลุมดำมาครับ นี่คือ step ในการเล่นของเขานะเมื่อกี้ ตามนี้เลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ ถือว่าชิโอการ์ดใบนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวครับสำหรับการ์ดใบนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ปิดครับชิเอลหรือว่ายังไม่ปิดลูลูเบลครับก็ขอให้ทุกคนครับสุ่มต่ออีกนิดนะครับขอให้ปิดกันทุกๆคนครับ ขอให้ปิดกันทุกๆคน ขอให้ โชคดีในการทำอีเวนต์นี้ก็แล้วกันเนาะส่วนผมครับ ก็ ยังรอคอยเหมือนเดิมครับสำหรับการ์ดใบนี้นะ ยังรอคอยเหมือนเดิมครับสำหรับการ์ดใบนี้ยังไม่ปิดครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าปิดหรือยัง บอกเลยว่ายังไม่ปิดครับ ตอนนี้ผมน่าจะปิด การ์ดใบนี้2ใบแล้วครับผมปิดการ์ดใบนี้2ใบแล้วแล้วก็ปิดการ์ดใบนี้อีก2ใบนะครับโอ้โห เพชร 14,000 ผม หายวับไปกับตาครับโอเค ไว้เจอกันใหม่ครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่อง Mangda Channel TV นะครับเป็นช่องที่ รีวิวเกมเศรษฐีนะครับบางวันก็อาจจะมีการ live stream สดนะครับก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการ live stream สดจากช่องของเรานะครับโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ